นี่ก็เป็น ที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลาย จะมี นี่ก็เป็น ธัมมราชิกสถุป เป็นสถานที่ พระเจ้ามาแสดงอนัตตลักขณสูตรที่ รูปนี้ครับหลังจากที่พระสงฆ์บวชมา ได้มาห้ารูปครับตรงนู้นครับธรรมเมกสถูป มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อมาก็มี ปัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้งธรรม ก็บวช มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้น ต่อมาก็มีท่านวัปปะ แล้วก็มีภัตติยะมหานามะอัจฉริ ได้ บวชเป็นพระอรหันต์ห้ารูป จากนั้นพระเจ้าก็มาแสดง อนัตตลักขณสูตรที่บริเวณนี้เขาเรียกว่า รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตารูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทำให้ พระสงฆ์ ได้ ห้ารูป ได้สำเร็จอรหันต์ ที่ธัมมราชิกสถุปนี้ ต่อไปก็เป็นสถูปใหญ่สร้างโดยพระเจ้าโศกมหาราชแต่ว่าด้วยกาลเวลา สถูปก็พังลงมาก็จึงได้ มา เรียกว่า เอานำพระบรมสารีริกธาตุไป ลอยที่แม่น้ำคงคา ฉะนั้นที่บริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันก็มีความ ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความสวยงามเป็น เมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาศก เมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนาเมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอริยธรรม นั้นก็มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ครบ แล้วก็ เป็น สถานที่สังเวยแห่งที่สองที่เรา ควรที่จะ มา บูชาสักการะ มี ชาวพุทธจากในประเทศนี้เป็น ศรีลังกา ศรีลังกามีพม่า มีไทยที่มา เรียกว่ากราบบูชาสักการะ ใน สถานที่มาปฏิบัติแล้วก็ถือว่าที่ธรรเมกสถูปก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ เจ้าโศกมหาราชได้นำมาแล้วก็ได้มาประดิษฐานไว้ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ ที่เราควรมาบูชาสักการะ